ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยหกสิบสาม ปัญหาของซูถิงเจิ้ง จวีเรินซูเป็นสหายร่วมเรียนของข้าจริง แต่เขาเย่อหยิ่งทะนงตนรังเกียจที่จะคบหากับคนมั่งมี ดังนั้นเราจึงเป็นได้เพียงคนรู้จักผิวเผินแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน หลังจากเจ้าจือโม่กล่าวเช่นนั้นแล้วเขาก็เอ่ยลาอีกครั้งบอกว่าตนต้องไปเยี่ยมญาติผู้น้องที่ได้รับความตกใจอย่างฟ่านซือโยแล้ว ลู่อี้มองอีกฝ่ายค่อยๆลับตาไป พ่อบ้านหวังที่อยู่ข้างๆเขาเอ่ยขึ้นด้วยความระมัดระวังคุณชายเป็นคนดีจริงๆหลายปีมานี้เขายังคงจำพวกเราบ่าวถ้าได้มีของกินของใช้ดีๆอะไรก็จะนึกถึงพวกเราเสมอ กล่าวเช่นนี้หมายความว่าถึงแม้ทุกคนบนโลกนี้จะเป็นคนเลวทว่าท่านชายโม่ไม่อาจเป็นคนเลวไปได้เป็นอันขาด ลู่อี้ไม่สนใจคำพูดของพ่อบ้านหวังเขาหมุนตัวกลับไปที่อื่นต่อ หลังจากมู่ซือวิหายตัวไปเขาพยายามสะกดกั้นอารมณ์ของตนเองไม่ให้ดิ่งลงเพื่อที่จะได้มีสติวิเคราะห์สถานการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น ฟ่านหยวนซีกล่าวถูกต้องคนผู้นั้นขาดเงินจนไม่ลังเลใจแม้แต่น้อยที่จะหลอกลวงว่าฮูหยินของเขาตายแล้วและลักพานางไปหมายความว่าตอนนี้อีกฝ่ายไม่มีความคิดที่จะทำร้ายนาง มิเช่นนั้นคงไม่ใช้ศพปลอม เขายังมีเวลาค้นหามู่ซือวี่ ในศาลาว่าการลู่อี้เขียนข้อมูลที่รวบรวมมาได้บนผนังจากนั้นก็มองข้อมูลตรงหน้าแล้วขบคิด จือเชียนเดินเข้ามาใต้เท้า พวกเราตรวจสอบเรื่องซูถิงเจิ้งได้แล้วขอรับ ว่ามา ซูถิงเจิ้งหยุดเขียนบทกลอนเมื่อสองปีก่อนนับแต่นั้นก็แทบไม่เข้าร่วมงานชุมนุมกวีอีกเลย ข้าน้อยค้นดูรอบๆบ้านเขาแล้วบทกวีทั้งหมดและภาพวาดของเขาล้วนเขียนขึ้นเมื่อสองปีก่อนทั้งสิ้น ภาพนั้นที่เขาให้จวินจู่ก็วาดขึ้นเมื่อสองปีก่อนเช่นกันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาได้พบกับจวินจู่ ข้าน้อยไปที่บ้านเกิดของซูถิงเจิ้งเพื่อสอบถามเพื่อนบ้านของเขาพวกเขากล่าวว่าซูถิงเจิ้งเคยเป็นคนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดีมีเหตุมีผลกิริยามารยาทอ่อนน้อมถ่อมตน ทว่าเมื่อสองปีก่อนเขากลับเปลี่ยนไป ยามพบหน้าเพื่อนบ้านไม่ทักทายทั้งยังมีท่าทีหยิ่งยโสต่อมาเขาก็ย้ายมายังเมืองหลีคนในหมู่บ้านไม่ได้ติดต่อกับเขาอีกช่วงเวลานั้นญาติห่างๆมาหาเขาบางทีอาจเป็นเพราะครอบครัวขัดสน จึงอยากจะหยิบยืมเงินสักเล็กน้อยทว่าซูถิงเจ้อไม่เพียงไม่ให้ยืมเงินแต่กลับตะโกนด่าญาติผู้นั้นอยู่เป็นนานสองนาน เรื่องนี้ค่อนข้างวุ่นวายใหญ่โตจึงมีหลายคนเห็นเหตุการณ์ด้วยตาตนเอง ยังมีเรื่องที่น่าแปลกอีกอย่างคือซูถิงเจิ้งเคยเป็นโรคหอบแต่จู่ๆเขาก็ดีขึ้น ท่านหมอที่รักษาเขาเมื่อก่อนกล่าวว่าเขาไม่มารับยาเป็นเวลาสองปีข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าโรคหอบสามารถรักษาให้หายได้ เจ้าไปตรวจสอบดูซูถิงเจิ้งมีพี่ชายน้องชายหรือไม่ลู่อีเอ่ยอย่างใจเย็น ใต้เท้ากำลังจะบอกว่าจือเชียนพลันประหลาดใจข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้ ลู่อีเขียนคำว่าซูถิงเจิ้งลงไปบนผนังจากนั้นจึงวาดสัญลักษณ์หนึ่งกำกับว่าคนผู้นี้น่าสงสัย ลูกน้องที่ส่งไปเสาะหาข่าวที่สำนักบัณฑิตก็กลับมาแล้วเช่นกันเขามารายงานความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าจือโม่และซูถิงเจิ้งให้ฟัง ซูถิงเจิ้งไม่ได้มีการติดต่อกับเจ้าจือโม่ขอรับเมื่อสองปีก่อนซูถิงเจิ้งเลิกไปเรียนที่สำนักบัณฑิต ตอนนี้ท่านอาจารย์และสหายร่วมเรียนจึงไม่รู้สิ่งใดเกี่ยวกับเขามากนัก ในทางกลับกันมีทายาทเศรษฐีผู้ที่ไม่เอาการเอางานและเอาแต่เที่ยวเล่นให้ข่าวหนึ่งมา เขาบอกว่าเคยเห็นซูถิงเจิ้งในหอหยกงามและซูถิงเจิ้งผู้นั้นก็มีสัมพันธ์ใกล้ชิดกับแม่นางในหอหยกงามผู้หนึ่งเพียงแต่เป็นการลอบพบกัน ไม่มีผู้ใดพบเห็น ทางหนึ่งเขาตกหลุมรักกับจวินจู อีกทางหนึ่งเขามีความสัมพันธ์คลุมเครือกับสตรีจากหอหยกงามซูถิงเจิ้งผู้นี้ช่างแตกต่างจากที่เลื่องลือนัก ซูถิงเจิ้งจ้าวจือโม่หอหยกงาม อาจดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันทว่ากลับเชื่อมโยงเข้าด้วยกันได้ ก่อนหน้านี้มีบ่าวรับใช้ที่ติดตามเจ้าจือโม่ภายหลังกลับไม่ได้เป็นบ่าวรับใช้เขาแล้วหรือไม่ ข้าน้อยจะไปหาดูขอรับ ส่งคนไปจับตาดูเจ้าจือโม่ระวังอย่าให้ถูกเขาจับได้ ขอรับ ลู่อี้ไปหาฟ่านซือโยอีกครั้ง ฟ่านซือโยนั่งถอนหายใจอยู่ริมหน้าต่าง คนรักของนางตายและหัวใจของนางวูบโหวงสิ่งที่นางไม่อาจยอมรับได้ที่สุดคือเขาอยากฆ่าตัวตายไปพร้อมกับนาง นางยังจะเกลียดเขาได้หรือไม่เขารักนางมากเกินไปจึงได้ทำเรื่องโง่งมเช่นนั้น ทว่าแม้นางจะสั่นไหวเพราะความรักของเขาอย่างไรก็ยังต้องตำหนิการกระทำของซูถิงเจิ้งอยู่ดีนางใช้ชีวิตอยู่ดีๆเหตุใดต้องตายด้วยหากตายไปแล้วที่เหลือไว้ในท้ายที่สุดก็มีเพียงกระดูกเช่นนั้นจะมีประโยชน์อะไร ช่างเป็นคนโง่คนหนึ่งจริงๆ จวินจู่ ข้าผู้นี้ยังมีบางคำที่อยากถามท่าน ฟ่านซือโยหวาดกลัวลู่อี้เล็กน้อย ถึงแม้นางจะเป็นจวินจู่และลู่อี้ควรเผยความอ่อนแอต่อหน้านางทว่าเมื่อได้ยินเขาเอ่ยคำว่าข้าผู้นี้นางก็รู้สึกเย็นเยียบไปทั่วสรรพางกาย ฟ่านซือโยลุกขึ้นแล้วเอ่ยอย่างจริงจังใต้เท้าลู่เชิญกล่าว ตอนที่ท่านพบกับซูถิงเจิ้งซูถิงเจิ้งเป็นคนอย่างไร เออฟ่านซือโยพยายามนึกให้ออกอย่างหนักพวกเราพบกันที่วัดฉีซาน ตอนนั้นข้ากำลังเศร้าโศกจึงเดินไปทางด้านหลังภูเขาเพื่อผ่อนคลายนึกไม่ถึงว่าข้าจะเจอฝนตกลงมาอย่างหนักและออกมาไม่ได้ ฟ่านซือโยเล่าเรื่องราวของพวกเขาให้ฟัง ในเรื่องราวนั้นซูถิงเจิ้งอ่อนโยนสง่างามถึงแม้จะดูสูงสักเล็กน้อยทว่าเขาเป็นปัญญาชนอีกทั้งยังค่อนข้างมีพรสวรรค์นี่ล้วนเป็นเรื่องปกติ เขาขี้อายมากข้าคุยกับเขาแต่เขากลับหลบสายตาข้าอยู่เสมอเขาช่วยข้าไว้ข้าอยากขอบคุณเขาจึงให้คนไปส่งของขวัญให้เขาทว่าเขากลับส่งคืนกลับมาทั้งหมด ในตอนนั้นเขาราวกับกระต่ายขี้กลัวตัวหนึ่ง ขณะที่ข้าเป็นหมาป่าตัวใหญ่ที่อยากจะขย้ำเขาลงท้อง จากนั้นเล่าลู่อี้เอ่ยถามท่านไม่พบว่าเขาเปลี่ยนไปหรือ เขาเลิกขี้อายและยอมรับของขวัญของท่านแม้กระทั่งเอ่ยถ้อยคำหวานหูกับท่านตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ฟ่านซือโยลังเลข้าตกหลุมรักกันกับเขาหลังจากผ่านไปเป็นเวลานานย่อมไม่มองอีกฝ่ายเป็นคนนอกข้าส่งของให้เขาก็รับเอาไว้ไม่ใช่เรื่องปกติหรือ ปกติหรือลู่อี้เอ่ยถามตามความเข้าใจของท่านที่มีต่อเขาเขาควรรับของขวัญของท่านไว้แล้วเอ่ยคำหวานเหล่านั้นกับท่านหรือไม่ ฟ่านซือโยหวนกลับไปคิดถึงซูถิงเจิ้งที่นางพบครั้งแรกและซูถิงเจิ้งที่นางพบตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมา เมื่อท่านพบหน้าเขาทุกครั้งล้วนส่งของขวัญให้เขาใช่หรือไม่ใช่แต่ว่าล้วนเป็นของเล็กๆน้อยๆฟ่านซือโยเอ่ยถึงแม้ข้าจะเป็นจวินจู่ก็ไม่ได้มีเงินมากมายเพียงนั้นทว่าท่านแม่รักข้ามาก หากข้าชอบเครื่องประดับเงินทองชิ้นใดนางก็จะซื้อให้ ข้าคิดอยากจะให้ชีวิตคนรักดีขึ้นไม่อยากให้เขาต้องลำบาก ดังนั้นบางโอกาสข้าก็จะให้เครื่องประดับเหล่านั้นกับเขาให้เขานำไปจำนำเพื่อนำเงินมาใช้ นี่ดูคุ้นหรือไม่ลูอีนำปิ่นระยะอันหนึ่งออกมา นี่ฟ่านซือโยเอ่ยนี่เป็นของข้าสามเดือนก่อนข้าปักปิ่นระยะอันนี้ไปพบเขาเขาดูเหมือนจะชอบมันมาก ข้าจึงให้เขาแทนความคิดถึง ท่านรู้หรือไม่ว่าผู้ใดปักปิ่นระยะอันนี้มาเป็นเวลาสามเดือน เขาขายหรือแต่เขาบอกว่าปิ่นระยะอันนี้เหมาะกับข้ามาก เมื่อเขาดูมันจะคิดถึงข้าตลอด ดังนั้นเขาจึงอยากมีมันไว้ข้างกาย ตอนนี้ชีวิตเขาคงไม่ยากลำบากเพียงนั้นกระมัง ปิ่นระยะอันนี้ปักอยู่บนผมของโม่หลานเจ้าของป้ายอันดับหนึ่งแห่งหอหยกงามเป็นเวลาสามเดือนตามที่นางบอกนี่เป็นของขวัญจากผู้มีพระคุณคนหนึ่ง ข้าถามคนในหอหยกงามอีกรอบแล้ว พวกเขาล้วนกล่าวว่าจวี่เหรินซูเป็นแขกประจำของโม่หลานจวินจู่คนรักที่ท่านบอกชั่วขณะหนึ่งเขาใช้เวลากับท่าน แต่เพียงลับตาเขาก็เข้าหอหยกงามเมื่อมีโอกาสปักเครื่องประดับจากท่านบนผมคนรักของเขา ช่อง Tam Jai To Day บทที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ เขาไม่ใช่คนรักของท่าน ฟ่านซือโยรู้สึกว่าความเจ็บปวดทิ่มแทงลงบนนอก นางคิดว่าบางทีตนอาจหูฝาดไปมิเช่นนั้นจะได้ยินข่าวที่โหดร้ายและน่ารังเกียจเช่นนี้ได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ ปี้ละวี่พยุงฟ่านซือโยไว้ ดวงตาของจวินจูแดงกำเสียงของนางสั่นเครือเขาไม่ใช่คนอย่างนั้นจวินจูเล่าเรื่องหนึ่งให้ข้าฟังเช่นนั้นข้าก็จะเล่าเรื่องหนึ่งให้จวินจูฟังเช่นกัน ลู่อี้นั่งลงตรงข้ามนางก่อนจะเคาะโต๊ะแล้วเอ่ยว่ารินชา ปี้ละวี่รีบปล่อยฟ่านซือโยแล้วก้าวออกไปรินชาให้ลู่อี้ เรื่องเล่าของลู่อี้จึงค่อยๆออกมาจากปากเขา เมื่อหลายปีก่อนมีแฝดคู่หนึ่งเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนสองสามีภรรยาทุกข์ใจเพราะครอบครัวของพวกเขาไม่อาจเลี้ยงเด็กได้หลายคนขนาดนั้นพวกเขาจึงขายหนึ่งในนั้นให้ตระกูลผู้มั่งมีจากหมู่บ้านข้างๆเศรษฐีผู้นั้นซื้อเด็กไปในราคาห้าตำลึงเงินต่อมาเพราะเขาต้องทำการค้าจึงจากบ้านเกิดไปออกไปใช้ชีวิตอยู่ภายนอกนับแต่นั้นเป็นต้นมาเด็กทั้งสองจึงต้องแยกจากกัน กล่าวไปแล้วก็น่าสนใจยิ่งนักไม่นานหลังจากคลอดลูกแล้วสองสามีภรรยาผู้ที่ยากจนถึงขนาดไม่อาจซื้อกางเกงใส่ดันขึ้นเขาไปเก็บโสมคนมาได้ต้นหนึ่งโสมคนต้นนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของพวกเขาพวกเขาใช้เงินที่ได้จากการขายโสมคนเริ่มลงมือทำกิจการเล็กๆและพระสองสามีภรรยาขยันหมั่นเพียรตรากตรำทำงานหนักชีวิตของพวกเขาจึงค่อยๆดีขึ้นดังนั้นจึงให้ลูกได้เรียนเขียนอ่านคนผู้นั้นคือซูถิงเจิ้ง ซูถิงเจิ้งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในตอนแรกเขาสอบผ่านเป็นซิ่วไฉจากนั้นเขาก็สอบผ่านเป็นจวี่เหริน ในปีที่เขาสอบผ่านเป็นจวีเหรินพ่อแม่ของเขาก็จากไปทีละคนนับแต่นั้นเป็นต้นมาเขาจึงเป็นเพียงคนเดียวในครอบครัวที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ เดิมทีวันเวลาก็ผ่านไปอย่างสงบสุขในตอนนั้นเองซูถิงเจิ้งก็ได้พบกับจวินจูเพราะเขาช่วยจวินจูเอาไว้จวินจูจึงส่งของขวัญมาให้หลายครั้งตลอดระยะเวลาสั้นๆที่ได้ติดต่อกันนี้เขารู้ดีว่าสถานะของตนแตกต่างกับจวินจูผู้สูงส่งทว่าสุดท้ายก็หวั่นไหวและกลายมาเป็นคนรักจวินจูแต่อยู่มาวันหนึ่งฝาแฝดของเขาก็ปรากฏตัวขึ้น น้องชายฝาแฝดผู้นี้เป็นผู้ที่ถูกขายไปในตอนแรกชีวิตของเขาแตกต่างจากซูถิงเจิ้งมากไม่นานหลังจากถูกตระกูลผู้มั่งมีซื้อไปภรรยาของตระกูลนั้นก็ท้องและคลอดลูกชายออกมาหนึ่งคนในเมื่อเศรษฐีผู้นั้นมีลูกชายของตนแล้วแน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องเลี้ยงลูกชายให้ผู้อื่นอีกต่อไปเด็กที่ชื่อว่าเซี่ยอวีคนนั้นจึงกลายเป็นบ่าวรับใช้ครอบครัวพวกเขา ตระกูลผู้มั่งมีตระกูลนั้นกลับไปยังบ้านเกิดเพื่อจุดธูปสักการะระหว่างนั้นก็พาเด็กที่ชื่อว่าเซี่ยหวีไปด้วยเซี่ยหวีพบกับซูถิงเจิ้งเมื่อเห็นใบหน้าที่เหมือนกันเขาก็เข้าใจเหตุและผลของเรื่องนี้ในทันที เซี่ยหวีไม่เต็มใจยอมรับ เห็นได้ชัดว่าเป็นฝาแฝดกันเหตุใดเขาจึงต้องมีชีวิตอย่างคนรับใช้แต่พี่ชายฝาแฝดของเขาไม่เพียงมีความสุขจากรักของพ่อแม่แต่กลับกลายมาเป็นบัณฑิตชื่อเสียงโด่งดังเดิมทีเพียงแค่เซี่ยหวีบอกซูถิงเจิ้งซูถิงเจิ้งย่อมไปหาเศรษฐีผู้นั้นแล้วไถ่ตัวเขากลับมาทว่าเซี่ยหวีค้นพบความสัมพันธ์ระหว่างซูถิงเจิ้งและจวินจูก่อนจึงวางแผนขึ้นมาในใจจวินจูเฉลียวฉลาดเพียงนี้คงคาดเดาได้แล้วว่าแผนของเขาคืออะไร แผนของเซี่ยหวีคือการแทนที่ซูถิงเจิ้งมีทุกสิ่งที่เขามีในตอนนี้และล่อลวงจวินจูคอยฉกฉวยผลประโยชน์ซูถิงเจิ้งตัวจริงตายไปนานแล้วเซี่ยหวีเปลี่ยนเสื้อผ้ากับเขาเขาถูกฝังอยู่ข้างหลุมศพของพ่อแม่ในฐานะเซี่ยหวีเศรษฐีผู้นั้นมองร่างซูถิงเจิ้งเพียงอึดใจเดียวก็สรุปว่าเซี่ยหวีตายแล้วไม่เข้ามาข้องเกี่ยวอีก นี่เป็นเหตุผลว่าเหตุใดหลายปีมานี้ซูถิงเจิ้งจึงไม่มีภาพวาดและบทกลอนใหม่ๆอีกเลย เพราะแม้เซี่ยหวีจะพยายามปลอมแปลงลายมือของซูถิงเจิ้งเพียงใด ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมีพรสวรรค์เช่นนั้นเซี่ยหวีรู้ว่าตนไม่ใช่ซูถิงเจิ้งตัวจริง หากผ่านไปนานเขาอาจจะถูกเปิดโปงได้ง่าย หาหะ เขาจึงออกจากสำนักบัณฑิตและหนีจากสหายสนิททั้งหมดจดจ่อเพียงรักษาความสัมพันธ์กับจวินจูให้แน่นแฟ้น ฟ่านซือโยกำผ้าเช็ดหน้าในมือแน่นหมายความว่าคนที่ข้าตกหลุมรักถูกฆ่าไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนแต่หลายปีมานี้ข้าถูกผู้ร้ายฆ่าคนหลอกลวงมาโดยตลอดหรือ ไม่แปลกใจว่าเหตุใดเขาจึงฆ่าตัวตายคงปิดไม่อยู่แล้วกระมัง เขาไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกผู้อื่นฆ่า ลู่อี้เอ่ย คนผู้นั้นต้องการใช้ศพสตรีเพื่อหลอกให้ข้าคิดว่าฮูหยินของข้าตายแล้ว ฮูหยินลู่ยังไม่ตายหรือ ฟ่านซือโยสงบลง ใต้เท้าลู่ท่านบอกเรื่องเหล่านี้กับข้าแสดงว่ายังมีเรื่องอื่นอีกใช่หรือไม่ แน่นอนว่าข้าไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อเล่าเรื่องให้จวินจู่ฟัง แต่ข้าอยากให้จวินจู่ช่วยคิดย้อนกลับไปว่าสองสามปีที่ผ่านมานี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้าง มีคนผู้หนึ่งกำลังราดน้ำมันบนกองเพลิงอยากให้ท่านและซูถิงเจิ้งตัวปลอมผู้นี้ไปให้ไกลจากที่นี่ เรื่องที่ข้ารักกับเขามีเพียงสาวใช้คนก่อนที่พบเข้าโดยบังเอิญ เพื่อที่จะปิดบังเรื่องนี้ข้าจึงส่งนางไปอยู่ที่เรือนพักตากอากาศ หลายปีมานี้ข้าระวังเป็นอย่างดีไม่ให้ใครรู้ ไม่มีผู้ใดรู้จริงๆหรือ ลู่อี้มองนาง ระหว่างที่พวกท่านลอบพบกันไม่พบเห็นคนแปลกหน้าบ้างเลยหรือ แปลก แปลก ข้านึกขึ้นมาได้ว่าเวลาเขาชวนข้าไปพบที่โรงน้ำชาข้างนอกหลายครั้งข้ามักจะเจอญาติผู้พี่ ฟ่านซือโยเอ่ย ตอนนั้นเขาดูค่อนข้างกระวนกระวายทีเดียว ท่านชายโม่เจ้าจือโม่ ลู่อี้เอ่ยด้วยความสงบ ท่านแม่ท่านอยากมั่นหมายท่านให้เขาท่านดูเหมือนจะไม่ชมชอบญาติผู้พี่คนนี้นัก เพราะเหตุใด ข้ามีคนที่ชอบแล้ว แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะชอบบุรุษอื่นแม้คนผู้นั้นจะเป็นญาติผู้พี่ที่เป็นเหมยเขียวม้าไม้ไผ่หนึ่งก็ตาม ฟ่านซือโยหลุบตาลง จะวินจูในเมื่อข้ามาหาท่านท่านคิดว่าข้าไม่พบสิ่งใดหรือ ลู่อี้เอ่ยถามนางด้วยสายตาแหลมคม เมื่อหลายปีก่อนมีข่าวลือแพร่สะพัดทั่วทั้งเมืองหลี กล่าวว่าจวนหลีอ๋องให้กำเนิดบุตรชายหลายคนแต่กลับรักษาชีวิตพวกเขาเอาไว้ไม่ได้ บอกว่าพวกเขาตายอย่างแปลกประหลาด ตอนนี้เรือนหลังของจวนหลีอ๋องมีสตรีเสียสตินางหนึ่งคนผู้นั้นเป็นเช่อเฟยคนโปรดของหลีอ๋อง บุตรชายที่นางคลอดออกมาตายแล้ว หลังจากลู่อี้กล่าวเช่นนี้แล้วก็ไม่เอ่ยสิ่งใดอีก ฟ่านซือโยกำมือแน่น นางมองลู่อี้สาวเท้าออกไป รู้สึกราวกับบนหน้าอกมีหินขนาดใหญ่กดทับเอาไว้ ตอนนี้หวางเฟยทำอะไรอยู่หรือ ฮูหยินอีเชิญนางไปดื่มชาเจ้ากะ ตอนนี้นางคงจะอยู่ที่จวนเจ้า ปีละวิกล่าว จะวินจู่มีอะไรหรือเจ้ากะ เจ้ารีบส่งคนไปพาท่านแม่ของข้ากลับมาเดี๋ยวนี้ บอกว่าข้าป่วยแล้ว ฟ่านซือโยเอ่ย พูดให้ดูร้ายแรงสักหน่อยให้นางกลับมาให้เร็วที่สุด หลีหวังเฟยได้ยินว่าฟ่านซือโยป่วยจึงรีบรุดกลับมาทันที โยหราน ท่านแม่ เจ้าเด็กคนนี้เห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่ได้ป่วยเหตุใดต้องจงใจทำให้แม่กลัว หลีหวังเฟยเห็นฟ่านซือโยก็รู้ว่าตนถูกหลอกแล้วจึงลูบอกและนั่งลง ท่านแม่ใต้เท้าลู่ตรวจสอบญาติผู้พี่แล้ว ฟ่านซือโยเอ่ย เขายังเอ่ยถึงการตายของพี่ชายหลายคนในจวนหลีอ๋องหลายปีมานี้ด้วย ถ้วยในมือหลีหวังเฟยร่วงหล่นจากมือ เขากำลังหาฮูหยินของเขาไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงมาตรวจสอบเรื่องเก่าๆเหล่านี้ได้ หากเรื่องที่ญาติผู้พี่ทำถูกตรวจสอบออกมา เช่นนั้นคนในวังท่านนั้นคง โยหรานเจ้าพูดอะไร หลีหวังเฟยมองหน้านาง เจ้ารู้อะไรมา ข้ารู้นานแล้ว ฟ่านซือโยมองหลีหวางเฟย ข้ารู้นานแล้วว่าข้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของท่าน ญาติผู้พี่ต่างหากที่เป็นลูกแท้ๆเพื่อที่จะปกป้องทายาทชายของจวนหลีท่านจึงปรึกษากับพวกท่านนะใช้กลยุทธ์หลีตายแทนขาวสามหลายปีมานี้สาเหตุที่ท่านต้องการให้ข้าแต่งงานกับญาติผู้พี่เพราะท่านอยากให้เขาสืบทอดทุกสิ่งทุกอย่างในจวนหลีในฐานะลูกเขยถูกหรือไม่ หนึ่ง เหมยเขียวม้าไม้ไผ่หมายถึงเพื่อนรักในวัยเด็กที่เติบโตมาเป็นคู่รัก สอง เช่อเฟยคือตำแหน่งพระชายาซึ่งอยู่ต่ำกว่าหวางเฟยหนึ่งระดับ สาม ใช้เปรียบเปรยการแทนที่สิ่งหนึ่งด้วยการรับเคราะห์แทนสิ่งนั้นยอมเสียสละบางส่วนเพื่อแลกกับชัยชนะส่วนใหญ่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ